สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวโดยอ้างอิงนิตยสาร Plus 972 นะครับของอิสราเอลออกบทความที่อ้างอิงถึงคำสัมภาษณ์ของทหารอิสราเอลอย่างน้อย 6 นายหลังจากได้รับการปล่อยตัวจากการปฏิบัติการหน้าที่ในฉนวนกาซาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยแหล่งข่าวทั้ง 6 รายนั้นขอไม่เปิดเผยรายชื่อ 5 รายได้เล่าว่าทหารอิสราเอลมักจะสังหารชีวิตพลเรือนชาวปาเลสไตน์เพียงเพราะพวกเขาเข้าไปในพื้นที่ที่กองทัพกำหนดให้เป็นเขตห้ามเข้ามีพลเรือนอย่างน้อย 1-2 คนถูกฆ่าตายโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ก่อการร้ายและใครไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้พกอาวุธเหล่าทหารมีเสรีภาพในการกระทำได้อย่างเต็มที่โดยเมื่อทหารเห็นใครเข้ามาใกล้หรือหากมีความรู้สึกได้ถึงภัยคุกคามที่กำลังเข้ามาก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรไม่ต้องยิงขึ้นฟ้าเพียงแค่ยิงก็พอซึ่งเป็นการอนุญาตให้ยิงใส่ได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือแม้แต่คนชรานะครับด้านยูวันกรีนทหารสำรองวัย 26 ปีซึ่งเป็นทหารรายเดียวที่ยินยอมให้เปิดเผยรายชื่อและร่วมรบในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปี 2566 ได้เปิดเผยว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆเกี่ยวกับกระสุนปืนผู้คนต่างยิงเพียงเพราะความเบื่อเท่านั้นขณะที่ทหารสำรองอีกนายที่เคยสู้รบในฉนวนกาซาตอนเหนือได้บอกว่าตัวเองได้ยิงกระสุนไป 2-3 นัดแบบไม่มีเหตุผลไม่ว่าจะเป็นการยิงลงทะเลทางเท้าหรืออาคารร้างโดยเป็นการยิงแบบปกติเป็นรหัสที่หมายถึงว่าเบื่อแล้วก็เลยยิงส่วนทหารสำรองอีกหนึ่งนายก็ได้เปิดเผยนะครับว่าในช่วงไม่มีกองกำลังของอิสราเอลอยู่ในพื้นที่การยิงปืนนั้นไม่มีข้อจำกัดใดๆเลยเหมือนกับว่าบ้าไปแล้วและไม่ใช่แค่อาวุธเล็กเท่านั้นแต่ยังมีการยิงปืนกลรถถังและปืนครกอีกด้วยขณะที่ทหารอีกนายได้กล่าวด้วยว่าในการยิงปืนไปที่โรงพยาบาลคลินิกโรงเรียนสถาบันศาสนาและอาคารขององค์กรระหว่างประเทศสถานที่เหล่านี้จำเป็นต้องได้รับการอนุญาตแต่รู้สึกเหมือนว่าเป็นการอนุญาตแบบพอเป็นพิธีเท่านั้นโดยทั่วไปแล้วการปฏิบัติการจะเป็นแบบยิงก่อนค่อยถามทีหลังทุกๆ ครั้งที่อาคารถล่มมาเราจะรู้ว่าเป็นเรื่องบ้าแต่ก็สนุกทั้งนี้ทหารเหล่านี้ยังได้เปิดเผยว่าศพของพลเรือนจะถูกทิ้งไว้ตามถนนและบริเวณโล่งเพื่อให้เน่าเปื่อยหรือถูกสัตว์จรจัดกัดกินกองทัพอิสราเอลเพียงแค่ซ่อนศพไว้ล่วงหน้าก่อนที่ขบวนรถช่วยเหลือระหว่างประเทศจะมาถึงเท่านั้นโดยจะมีรถขุดพร้อมรถถังเข้าเคลียร์พื้นที่ให้ปราศจากศพจากนั้นก็ฝังไว้ใต้ซากปรักหักพังและพลิกศพไปด้านข้างเพื่อไม่ให้ขบวนรถมองเห็นได้จริงๆแล้วมีผู้เสียชีวิตมากกว่าที่รายงานกันออกมาในเวลานี้ทหารรายหนึ่งได้บอกด้วยว่าการยิงแบบไม่จำกัดจำนวนเช่นนี้ก็มีส่วนที่ทำให้เกิดจำนวนทหารอิสราเอลที่เสียชีวิตจากการยิงพวกเดียวกันในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอีกด้วยการยิงพวกเดียวกันนั้นถือได้ว่าอันตรายกว่ากลุ่มฮามาสเสียอีกเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นปัญหาหลักที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของทหารมีการยิงกันเองบ่อยมากทั้งในจำนวนทหารอิสราเอลที่เสียชีวิตในฉนวนกาซา 324 นาย มีอย่างน้อย 28 นายที่เสียชีวิตจากการยิงของฝ่ายเดียวกัน ทางด้านกรีนทหารที่ยอมให้เปิดเผยชื่อยังได้ระบุด้วยว่ากฎเกณฑ์การสู้รบที่มีที่นั่นก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเฉยเมยอย่างมากต่อชะตากรรมของเชลยชาวอิสราเอลที่ถูกคุมตัวอยู่ในฉนวนกาซาและในส่วนของตัวประกันทหารก็ไม่ได้รับคำสั่งที่ชัดเจนออกมาพวกเขามักพูดว่าเราอยู่ที่นี่เพื่อตัวประกันแต่ชัดเจนเลยว่าสงครามทำร้ายตัวประกันซะมากกว่านอกจากนี้กรีนยังได้บอกว่าเมื่อทหารเข้ามายึดบ้านเรือนก็จะต้องเผาบ้านทุกหลังทิ้งเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาของกองพันเพื่อที่ชาวปาเลสไตน์จะได้ไม่สามารถกลับมารวมถึงพวกก่อการร้ายจะใช้มันไม่ได้อีกต่อไปและทหารอิสราเอลก็ยังปล้นสะดมบ้านเรือนของชาวปาเลสไตน์อีกด้วยความเสียหายที่กองทัพอิสราเอลทิ้งไว้ในฉนวนกาซาเป็นสิ่งที่ไม่อาจจินตนาการได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อทหารอิสราเอลนั้นออกมายอมรับนะครับว่าสงครามในฉนวนกาซานั้นไม่มีกฎเกณฑ์คือสามารถที่จะยิงใส่ใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นเด็กหรือแม้แต่คนชรานอกจากนั้นยังมีการปล้นฆ่านะครับเรียกว่าไร้ความปราณีนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ